ผมให้เขาเดือนละสิบล้าน นะพี่นะ
ไม่อยากมีชีวิตดีๆมีสาวสวยเหรอวะถามจริงเถอะ
ถามว่าอะไรนะไม่อยากมีสาวสวยๆคือจริงๆอะตัวผมอะ
เออ
ถ้าจะถ้า ผมคิดว่าปายเขา เขาสวยมาจากข้างใน
โป้โป้
เออผมคิดว่าโป้เขาสวยมาจากข้างในอะครับ
คือจะ
ผมรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ใจหล่อ เพราะ
มาดูแลใช่ไหม
ใช่ครับเขาดูแลแล้วเขาอยู่ใกล้ผมทำให้ผมมีความสุข
คือที่
คุณไม่ต้องมาเป็นผู้หญิงก็ได้ คุณไม่ต้องมาพูดขาพูดค้าก็ได้ไม่ต้องมาอ่อนน้อมไม่ต้อง อะไรอย่างนั้นก็ได้แต่คุณ คุณถนัดแบบไหนคุณเป็นแบบนั้น คุณถนัดหล่อ คุณถนัดตัดผมสั้น คุณถนัดต่อยตี คุณทำตามที่คุณต้องการเลย ไม่ต้องพูดคะไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องใส่กระโปรงไม่ต้องไว้ผมยาว แต่งตัวหล่อๆ ขอแค่ให้คุณทำงานกับผมก็พอแล้ว
อืม